เรา เกิดมากับสิ่งจอมปลอม ไม่ว่าใครๆทั้งนั้น รวมทั้งสัตว์ทั้งบุคคลเข้าด้วยกัน ยังไม่มีความจริง เข้าแทรกสิงจิตใจได้ ใจจึงปลอมทั้งดวง สิ่งที่เป็นเครื่องใช้ของใจจึงปลอมไปตามๆกัน ความรู้ความเห็นความคิดในแง่ใด ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ทั้งทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้น ทางกาย และอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากใจล้วนแล้วตั้งแต่ปลอมทั้งนั้น เพราะไม่มีของจริงออกมาแสดง ตอนนั้นมีแต่ของปลอมถ้าหากว่า ในร้านก็เป็นร้านของปลอมทั้งหมด ของจริงอยู่โน่น อยู่หลังร้านนู่น ถูกของปลอมปิดไว้อย่างมิดชิดอีกด้วย จึงไม่สามารถแสดงตัวได้ เพราะฉะนั้นเวลา ท่านประกาศสอนธรรมว่า สัจธรรมเป็นของจริง ทั้งๆที่ได้ยินว่าสัจธรรมเป็นของจริงแต่ใจที่รู้สึกในสัจธรรมขณะที่ฟังว่าธรรมเป็นของจริงนั้นมันก็ปลอมอยู่ ปลอมอยู่โดยดี เพราะจิตยังไม่จริง อะไรจะจริงก็ตามเมื่อเข้ามาสู่ของปลอมแล้วมันจะปลอมไปตามๆกันหมด เพราะของปลอมมีอำนาจมาก อะไรสัมผัสก็ตามความรู้สึกนั้นจะปลอมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะออกมาจากสิ่ง จอมปลอมอยู่แล้วภายในจิตใจ จะให้เป็นของจริงขึ้นมาได้อย่างไร การรื้อฟื้นการขุดค้น การปลดเปลื้องการแก้ไข สิ่งจอมปลอมทั้งหลายเหล่านี้ จึงต้องใช้ความพยายามอยู่ไม่น้อย แต่จะลำบาก ยากเย็นสักอย่างไรก็ตามอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความจงใจของผู้จะทำของยากก็กลายเป็นของง่ายขึ้นมาเพราะทำด้วยความพอใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อทำด้วยความพอใจแล้วยาก ก็กลายเป็นของง่ายขึ้นมาหนักก็กลายเป็นเบาขึ้นมาเพราะจิตใจมีความเบา เบาด้วยความพอใจที่จะทำในกิจการนั้นๆจิตหนักนั้นน่ะไม่ยกอะไรมันก็หนักตามธรรมชาติของจิตเพราะกิเลสเป็นของหนักอยู่แล้ว เช่นอย่างจะทำอะไรนี้ขี้เกียจทำเสียเนี่ยทั้งๆที่ในขณะ นั้นมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยคิดว่างานนั้นจะหนักงานนี้จะลำบากไปเสีย คือความคิดนี่แหละมันหลอกเรา เลยไม่สามารถที่จะทำกิจการนั้นๆไปได้ การฝึกการอบรมจึงต้องอาศัย สติปัญญา ศรัทธาความเพียร อาศัยความบึกบึน กลางเหตุกลางผลไว้ แล้วอ่านตามเหตุตามผลเรื่อยๆ พยายามบึกบึนหรือ ตะเกียกตะกายไปตามเหตุผลนั้นจะยากลำบากเป็นไรก็ตามเหตุผลนี้เป็นที่ต้องใจ คือเหตุเป็นเหตุผลที่ถูกต้องตามหลักความจริง เป็นที่ต้องใจสำหรับผู้มุ่งความจริงแล้วก็พยายามดำเนินไปนั้น อย่างพระสาวกหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่ละองค์ละองค์ที่ปรากฏชื่อนามให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชามาโดยลำดับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ รู้สึกจะเป็นผู้ ได้ฝ่าฝืน อุปสรรคและความลำบากลำบนมาเสียจน แทบเอาชีวิตไปไม่รอด แต่เพราะอย่างยิ่งก็คือท่านอาจารย์มั่นจะมีใครในสมัยปัจจุบันนี้เหมือนองค์ท่าน ในครั้งพุทธกาลก็ยกพระพุทธเจ้าขึ้น เป็นประธาน เป็นสักขีพยานยืนยัน ในเรื่องความทุกข์ความลำบากทุกสิ่งทุกอย่างถึงขั้นสลบสลาย มาสมัยปัจจุบันก็มีท่านอาจารย์มั่น ที่เป็นสักขีพยานหรือเป็นแบบเป็นฉบับอันดีแก่บรรดาลูกศิษย์ เวลาท่านเล่าให้ฟังแล้วเกิดความสลดสังเวชจนนานๆท่านจะเล่าให้ฟังที เพราะ เรื่องเหล่านี้มันแล้วแต่จะสัมผัส ท่านไม่ได้เหมือนเรา ไม่มีอุปาทานไม่มีความอยากพูดนั่นอยากพูดนี้อย่างสามัญชนธรรมดาทั่วไป ท่านพูดด้วยธรรมพูดด้วยเหตุด้วยผลพูดมากพูดน้อยพูดหนักพูดเบาพูดชนิดไหนหยาบละเอียดลึกตื้นแค่ไหนเป็นไปตามอรรถตามธรรมตามเหตุตามผลที่ควรพูดเท่านั้น ท่านไม่พูดด้วยความอยากความทะเยอทะยานความลืมเนื้อลืมตัว เหมือนอย่างคนทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเรื่องของท่านที่จะนำมาพูดแต่ละครั้งนี้หากว่าไม่ เข้าไปสัมผัสในเรื่องนั้นท่านจะไม่นำเรื่องนั้นออกมาพูดเลย เหมือนท่านไม่เคยดำเนินมา แต่เวลาท่านเล่าให้ฟังโอ้โห น่าอัศจรรย์ บางทีน้ำตาร่วง คือสงสารท่านท่านดำเนินปฏิปทา เข้าไปอยู่ในป่าในเขาแต่ก่อนมีแต่ป่าแต่เขาทั้งนั้น บ้านคนไปตั้งวันก็ไม่เจอคิดดู นอนอยู่ตามป่าตามเขาตาม ทางด่านพวกโขลงช้าง กลางคืนเสียงปึงปังปึงปังมา ท่านก็ทน นี่คิดดู ทุกวันนี้ไปที่ไหนมีแต่ป่าคน ไม่ได้มีป่าไม้ภูเขาก็สักแต่ว่าภูเขาเฉยๆต้นไม้ ใบหญ้าที่ใช้เกิดความชุ่มเย็น ดื่มจิตดื่ม ภายในจิตในใจมันก็ไม่มี คนมันมาก การประกอบความภาคเพียรก็เป็นไปด้วยความสะดวกสำหรับผู้มุ่งต่อธรรมอย่างนั้นอยู่แล้ว การขบการฉันการพักอยู่อาศัยนี้จะให้เป็นความสะดวกสบายไม่มี หายากเต็มที แต่เพราะท่านไม่ได้สนใจกับความเป็นเช่นนั้นท่านสนใจต่ออัตธรรมแม้จะลำบากยากเย็นเพียงไรก็ตามท่านก็พอใจที่จะอยู่พอใจที่จะไป พอใจที่จะขบจะฉันในสิ่งต่างๆที่ เป็นปัจจัยเครื่องอุดหนุนธาตุขันธ์ให้พอเป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่งท่านพอใจเพียงเท่านั้น ท่านไม่มีความทะเยอทะยานให้มากยิ่งกว่านั้นไปท่านจึงอยู่ด้วยความผาสุกเย็นใจบำเพ็ญสมณธรรมด้วยความสะดวกกายสบายใจ บางทีไม่ได้ฉันอาหารก็มีเพราะไม่พบหมู่บ้านคน ไม่ฉันท่านก็ไม่วิตกวิจารเนี่ยเพราะเคยอดมาแล้วนั่น ไม่ฉันตั้งหลายๆวันก็เคยมาแล้ว อดเพียงวันสองวันที่ไม่ พบบ้านผู้บ้านคนจะมีปัญหาอะไรเนี่ย ท่านตัดเอาหมดจะปัญหาเหล่านี้เพราะท่านเคยผ่านมาแล้วเรื่องความทุกข์ความลำบากความหิวความโหย ท่านจึงไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเดินไปทั้งวันเป็นการเดินจงกรมไปทั้งวันนะ กำหนดพิจารณาอรรถพิจารณาธรรมไปเรื่อยๆถึงที่ไหนควรจะพักก็พักควรจะนอนก็นอน ไปบ้านใดที่เป็นสถานที่เหมาะสมมี น้ำมีท่าเป็นที่สะดวกสบายในการบำเพ็ญสมณธรรมก็อยู่ที่นั่นเสีย บางแห่งก็3 เดือน4 เดือนก็มีแล้วแต่ความสะดวกในการบำเพ็ญ บางแห่งก็เดือนนึงก็มี บางแห่งก็จำพรรษาเลยก็มี นี่เป็นความลำบาก เพราะคน สมัยที่ท่าน เที่ยวกรรมฐานนั้น รู้สึกจะไม่ทราบเรื่องการปฏิปทาการดำเนินของท่านและการความเป็นอยู่ปูวายของพระกรรมฐานเลย เราจะเห็นได้ในที่บางแห่งที่ท่านเล่าให้ฟัง ว่าเขาไม่เคยเอากับอะไรใส่บาตรเลยท่าน นอกจากเขาจะมีกล้วยเขาถึงจะใส่หรือเผือกมัน เขายังจะใส่ถ้าไม่มีนั้นเขาไม่ใส่เขาถือว่าพระกรรมฐานท่านไม่ฉันเนื้อฉันปลา ฉันจะถั่วแต่งาเขาว่าอย่างนั้น ถั่วงาก็มีเพราะเขาทำได้นี่ มีถั่วมีงา เอามาให้ฉันก็ฉันไปอย่างนั้นแหละท่านว่า ไม่เป็นกังวล ถ้าอยู่นานไปนานไปก็เขารู้เรื่องรู้ราวแล้วเขาก็ ค่อยจัดมาถวาย เนี่ยจะลำบากแค่ไหนลองคิดดู การบำเพ็ญของท่าน เรื่องความภาคเพียรท่านไม่มีการบกพร่อง ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับเท่านั้นเป็นความเพียรของท่านตลอดเวลาไปด้วยความผาสุกอยู่ด้วยความผาสุก อะไรจะขาดตกบกพร่องไม่สำคัญยิ่งกว่าการทำภาวนา ขอให้อันนี้สมบูรณ์ เป็นลำดับลำดาในอิริยาบถต่างๆนี่เป็นความ สนใจนี่เป็นความประพฤติปฏิบัติของครูบาอาจารย์มีท่านจันมั่นเป็นต้นที่ผ่านดำเนินมา ยากลำบากเพียงไรถ้าเราจะมาเทียบในพระสมัยปัจจุบันนี้เช่นอย่างพวกเราแต่พ่ออย่างยิ่งวัดป่าบ้านตาด เต็มไปด้วย สิ่งบำรุงบำเรอทั้งหลาย ใครไม่ฉลาดก็ตายได้ ตายหมายว่าตายในธรรมมันแหละ ธรรมมันหมอบธรรมหมอบธรรมเจริญไม่ได้ ตอนในกระซิบ บอกพระเณรบางองค์ก็จะไม่เข้าใจ หาอุบายวิธีหลีกเลี่ยงตนเองด้วยอุบายต่างๆ คำว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงใครคือหลีกเลี่ยงกิเลสของตัวเองนั่นแหละ ฉันมากมันเป็นยังไงให้สังเกตฉันมากไม่ใช่เป็นของดีเนี่ย อันนั้นก็ปนปือเข้ามาอันนี้ปนปือเข้ามามันมีแต่เรื่องปนปือมีแต่เรื่องลิ้นเรื่องปากเรื่องอรรถเรื่องธรรมไม่มี นี่เรามามุ่งหาอรรถหาธรรม แล้วธรรมเจริญไหมตรงกันข้ามมีแต่ลิ้นแต่ปากเป็นเรื่องเจริญ ท้องเจริญปากเจริญ อะไรที่เป็นเครื่องปลนปลือร่างกายที่เป็นการพอกพูนกิเลสหรือเป็นเหตุให้นอนใจ สิ่งนั้นเจริญ อรรถธรรมไม่เจริญแล้วสมความมุ่งหมายที่มาแล้วเหรอ ให้พิจารณาเอา ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมต้องเป็นผู้หาความฉลาดแต่ตนคนโง่และจมไปทั้งนั้นแหละไม่ว่าโลกว่าธรรมจมไปด้วยกัน เพราะความโง่ไม่เคยทำคนให้ดีเลย ท่านได้สอนไว้เสมอ เพราะอะไรจึงต้องสอน เพราะสิ่งเหล่านี้มีการทับถมจิตใจได้ ร่างกายกับใจเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน เมื่อร่างกายมีกำลังมากก็เป็นการที่จะเป็นเหตุให้ทับถมจิตใจ จิตใจก็ก้าวไม่ออก ถ้าร่างกายมีกำลังน้อย ด้านจิตตภาวนาก็ขยับขึ้นไปโดยลำดับเช่นอย่างท่านอดอาหารนี่ตรงไหนที่ท่านรู้นิสัย ในการอดอาหารว่าเป็นประโยชน์ ได้รับผลดีท่านก็ผ่อนของท่านไปเรื่อยอดไปเรื่อยอย่างที่เห็นมานี้ นั่นมันต่างกันอย่างนี้ การฉันการไม่ฉันฉันมากฉันน้อยมันต่างกันอยู่อย่างนี้เอง ผู้สังเกตต้องรู้ การแก้กิเลสการฝึกการทรมานการชำระกิเลสจึงเป็นความทุกข์ลำบาก อยู่ไม่น้อย แต่การสั่งสมกิเลสนั้นเพราะกิเลสพาให้เป็น มันเป็นความพอใจไปทั้งนั้นแหละแต่การแก้กิเลสนี้เป็นความไม่พอใจจากแก้ นอกจากเราจะได้เห็นผลจากการแก้ไปบ้างพอสมควรแล้วจนกระทั่งถึงเห็นผลมากไปโดยลำดับนั้นจะมีความพอใจสืบเนื่องไปลำดับและเพิ่มกำลังมากขึ้นในการแก้กิเลส ในขั้นเริ่มแรกนี้มันจะไม่สนใจอยากจะแก้ละ นอกจากเป็นผู้มีพื้นเพอันดีมีความใคร่ต่ออัตธรรมอยู่แล้วก็พยายาม การส่งเสริมกิเลสกับการแก้กิเลสเนี่ย มันมีน้ำหนักต่างกัน พูดถึงเรื่องความพยายามการแก้กิเลสต้องใช้ความพยายามทุกอาการของจิตทุกอิริยาบถ แต่การ ส่งเสริมกิเลสนี้พยายามหรือไม่พยายามก็ตามมันเป็นเรื่องของกิเลสอยู่แล้วมันเป็นไปได้ง่าย เหมือนกับเราเทน้ำลงจากบนเขาไหล เตลิดเปิดโปงไม่มีอะไรเหลือเลย มันเป็นของง่าย เพราะฉะนั้นการประกอบความภาคเพียรเพื่อแก้กิเลสนี้ จึงเป็นเรื่องที่ยากบ้างเป็นธรรมดาแต่อย่างไรก็ตาม ยากกับง่ายก็ เพื่อ จะรื้อถอนตนให้พ้นจากทุกข์เพราะอำนาจของกิเลสกดขี่บังคับออกไปได้โดยลำดับลำดับจึงไม่มีความเสียหาย ชีวิตของเราก็มีเท่านี้ เราได้มาเท่านี้โดยกันไม่มีจะได้มาจากที่ไหนอีก จะไปขอมาเพิ่มมาเติมอีกก็ไม่ได้แต่ละคนละคนไม่มีเท่าตัว เราจะ พยายามเสียตั้งแต่บัดนี้ถึงจนกระทั่งถึงวันสิ้นลมหายใจเราก็ไม่พอจะขาดทุน เรายังจะได้กำไรเพิ่มเติมขึ้นไปโดยลำดับจนกว่าจะ หาไม่ในชีวิตนี้ ชีวิตที่เอาไปทิ้งเปล่าๆหาประโยชน์ไม่ได้เลยนั้นมีจำนวนมากมายก่ายกองร้อยจะหาตั้งหนึ่ง ผู้ที่มีชีวิตอันเป็นสาระนี้รู้สึกจะหายากไม่ใช่น้อยเหมือนกันร้อยต่อหนึ่งก็ยังจะไม่ได้ว่า เรานับดูที่คนจำนวนกี่ล้านในประเทศไทยแล้วนี้ ผู้ที่มีสาระคุณภายในจิตใจได้ทั้งหลักภายในได้ทั้งหลักภายนอกรู้ทั้งเหตุทั้งผลทั้งอรรถทั้งธรรมทั้งเรื่องโลกเรื่องสารนี่มันหายาก อย่างมากก็รู้แต่ปากนั่นแหละจำได้แต่ปากเรียนไปจน น้ำลายก็ไม่มี แล้วก็เป็นการสั่งสมกิเลสไปเพราะการเรียนเพราะความรู้ตัวเองเกิดความสำคัญขึ้นมาว่าตนรู้ตนหลักเป็นนักปราชญ์ไปเสียนั่นก็เยอะทั้งๆที่โง่เต็มตัว ด้วยอำนาจของกิเลสครอบไม่รู้สึกตัวมีมาก อย่างว่าหาสาระภายในจิตใจนั้นหายาก เวลานี้เรากำลังหาสาระสำคัญให้แก่จิตใจของเรา โดยการฝึกฝนอบรม ชีวิตมีเท่านี้ แล้วหมดไปทุกวันทุกวันเมื่อวานนี้ก็หมดไปวันหนึ่งแล้ว เรามาอยู่นี่กี่วันมันก็หมดไปเท่านั้นวัน ชีวิตของเราหมดไปเท่านั้นนะแล้วยังเหลืออยู่อีกกี่วัน มันหมดไปหมดไปไม่ได้เพิ่มมา ความเพียรของเราที่จะ พยายามให้ได้ตามเวลาที่ผ่านไปนั้นเป็นเรื่องของเราที่จะคิดค้นภายในตัวเอง ให้มันเป็นที่แน่ใจเจ้าของอ่ะเป็นสำคัญที่สุดยิ่งกว่าใครจะไม่ให้ความยืนยันแน่นอนแก่ตนเอง ท่านว่าสันทิฏฐิโกนั่นพระพุทธเจ้าประกาศความจริงเข้าสู่จิตใจของเราเมื่อปฏิบัติถึง เหตุที่ควรจะรู้ถึงผลที่ควรจะได้รับ จะได้รู้ประจักษ์ตนเองจนกระทั่งปล่อยวางได้ คำว่าปล่อยวางได้คือไม่หวังพึ่งใครทั้งนั้น แม้พระพุทธเจ้าท่านจะยังทรงพระชนอยู่ก็ตามไม่หวังพึ่งพระพุทธเจ้า จะเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าหรือไม่ความรู้ความเห็นเช่นนี้ไม่ประมาท พระพุทธเจ้าพยุงนั่นกับพยุงในขณะที่เรายัง พึ่งตนไม่ได้ ต้องพยายามสั่งสอนอรรถธรรมทั้งหลายยกตัวอย่างเช่นพระนันทะเป็นต้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงประกันพระนันทะ ตอนออกบวชทีแรก แนะนำสั่งสอนหลายครั้งหลายหนจนพระนันทะ มีความรู้ความเฉลียวฉลาดสามารถถอดถอนตน ให้พ้นไปได้หมดการพึ่งพิงพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ หายสงสัยแล้วในอันที่จะ ที่พระองค์จะต้องรับประกันหรือ รับรองข้าพระองค์เราตถาคตก็เช่นเดียวกันนะ เราก็หมดภาระในการที่จะรับรองเธอเช่นเดียวกันกับเธอรับรองเธออยู่แล้วหรือ ว่าเราเป็นผู้หมด ภาระที่จะรับรองเธอเช่นเดียวกันนะ นี่เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว คือขั้นที่พึ่งตนเองได้ แม้พระพุทธเจ้าจะประทับอยู่ ตรงหน้าเราก็ตามเราก็ไม่หวังพึ่งพระพุทธเจ้า เพราะความพึ่งเราความแน่ใจของเราตามหลักธรรมที่ท่านประกาศสอนไว้เพื่อให้พึ่งตัวเองนั้นประจักษ์เต็มหัวใจของเราแล้ว นี่เป็น พระประสงค์ของพระพุทธเจ้าด้วย จึงไม่เป็นการผิดว่าประมาทพระพุทธเจ้าแต่อย่างใด จิตต้องเป็นอย่างนั้นเมื่อถึงขั้นพึ่งตนเองได้แล้วแน่อย่างนั้นเอง ไม่มีอะไรจะแน่ยิ่งกว่าจิตเวลาจริงไม่มีอะไรจะจริงยิ่งกว่าจิตเวลาปลอมไม่มีอะไรจะปลอมยิ่งกว่าจิต ถึงในขณะกิเลสมันครอบคลุมอยู่ภายในจิตใจนี้มันปลอมไปหมดดังที่กล่าวแล้วที่แรกนั่นเอง ทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทาง ตลอดถึงทางใจเองที่เป็นที่ออก จากใจเป็นทางเดินของใจไปทางหูทางตา กระทบรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี้ตั้งแต่เรื่องปลอมทั้งนั้นเพราะจิตพาให้ปลอม พอถึงขั้นรู้ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของตนได้บากบั่นหันหน้าเข้าโดยลำดับดับ มีกำลังขึ้นภายในจิตใจแล้วก็ เรื่องความปลอมเหล่านั้นก็ค่อยหมดไปหมดไปความจริงค่อยเด่นขึ้นมาเด่นขึ้นมาคำว่าสัจธรรมเป็นของจริงดังที่ท่านสอนไว้ในตำรับตำราแต่ก่อนเราก็ไม่เห็นเป็นของจริงเพราะกิเลสไม่พาให้จริง ขั้นแล้วก็จริงขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งธรรมพาให้จริงนะ ถ้าธรรมพาให้จริงจริงได้ทุกอย่าง กิเลสพาให้ปลอมปลอมได้ทุกอย่างเพราะกิเลสเป็นของปลอมอยู่แล้วปลอมจากความจริงอย่างธรรม ปลอมจากสาระคุณ จึงเป็นเรื่องปลอมไปหมด เมื่อได้ชำระสาสางตน เต็มสติกำลังความสามารถความจำปลอมนั้นก็หมดไปหมดไปปรากฏแต่ความจริงขึ้นมาทุกข์ก็เป็นของจริง รู้กันอยู่อย่างชัดๆว่าทุกข์ในส่วนไหนร่างกายนี้ส่วนไหนเป็นแสดงอาการเจ็บปวดแสบร้อนก็รู้มันอยู่ว่ามันเป็นทุกข์ในจุดนั้นจุดนั้น ก็ไม่ไปถือมั่นในความทุกข์อันนั้นรู้ตามเป็นจริงของมันที่มันเป็นทุกข์ จะทุกข์อาการใดก็ตามก็รู้ชัดๆนี่ทุกขเวทนา สุขเกิดขึ้นในส่วนร่างกายก็ทราบชัดๆว่ามันเป็นสุขตามสภาพของมัน เฉยๆก็ทราบว่ามันเฉยๆนี่ส่วนหนึ่งของเวทนาอ้าวจิต มันมีความสุขเพราะเรื่องอะไร แยกแยะให้เห็นชัดตามความจริงของมันมันทุกข์เพราะเรื่องอะไรเพราะอารมณ์อะไรเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ธรรมดาจิตก็ต้องมีสาเหตุเช่นเดียวกับร่างกาย คือร่างกายของเราก่อนจะไม่สบายในธาตุขันธ์ต้องมีสาเหตุอันหนึ่งขึ้นมาให้เกิดความไม่สบาย เช่นเจ็บท้องปวดหัวมีอะไรเป็นสาเหตุให้เจ็บท้องปวดหัวได้ นั่นก็เป็นถ้าว่าสมุทัยก็เรียกว่าสมุทัยคือสาเหตุที่ให้เกิดทุกข์แก่ร่างกายมันมี สาเหตุที่ให้เกิดทุกข์แก่จิตใจมันมีคือกิเลส ก็ทราบ แยกแยะกันออกให้เห็นชัดเจน เวทนาทางจิตมันก็เป็นเวทนาอันหนึ่งเช่นเดียวกับเวทนาทางกายมันก็เป็นของจริงอันหนึ่งเช่นเดียวกัน จะไปหลงกันได้ยังไง ความทุกข์ที่สาเหตุมันให้เกิดทุกข์มันมีอยู่ภายในจิตมันจึงเกิดทุกข์ สาเหตุแล้วก็ทราบเป็นกิเลสเป็นข้าศึกต่อจิตใจอยู่แล้วทุกข์ก็ทราบ ว่าเป็นผลของกิเลสซึ่งเป็นข้าศึกเช่นเดียวกัน กับเรื่องของกิเลส ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องแยกแยะเป็นสิ่งที่เราจะรู้สึกตัวว่ามันเป็นพิษเป็นภัยหรือเป็นข้าศึกต่อตนเองเราจะไปสำคัญมั่นหมายหรือไปยึดไปเหนี่ยวเอาสิ่งนั้นมาเป็นตนได้ไงก็เช่นเดียวกับไปยึดไฟมาเผาตนเองนั่นแหละ ปัญญาแยกแยะกันอย่างนี้ จนกระทั่งจิต เป็นจิตล้วนๆอะไรก็จริงหมด ทุกข์ที่เคยปลอมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่วันเกิด ทั้งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นความจริงเป็นสัจธรรมมันก็จริงขึ้นมาตามพระพุทธเจ้าว่า สมุทัยก็จริง มรรคก็จริงนิโรธก็จริง เมื่อจิตจริงเสียดวงเดียวเท่านั้นอะไรจริงหมด จิตปลอมเพียงดวงเดียวเท่านั้นอะไรก็ปลอมหมด เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะจิตเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดในโลกธาตุอันนี้จิตแต่ละดวงละดวงของบุคคลแต่ละคนละคน เช่นโลกเกิดความวุ่นวายและสัมละสายกันอย่างทุกวันนี้เป็นเพราะเหตุไร สาเหตุมันก็มีอยู่ที่ใจของโลกมันร้อน มันหาที่ยึดที่เหนี่ยวไม่ได้เต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาเต็มไปหมด ยิ่งมีอำนาจวาสนาเข้าส่งเสริมได้แล้วอันนี้ก็ยิ่งกำเริบเสบสารขึ้นเดิมดับเพราะเป็นเครื่องสนับสนุนโลกมันก็ยิ่งร้อนนี่ ถ้าเป็นเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ มันร้อนมาก นี่ออกจากใจนั่นแหละถ้าใจมีความเห็นถูกต้อง ตามเหตุตามผลแม้ทางโลกก็มีความผาสุกเย็นใจมีความสงบสุขได้จะเป็นอะไรไปอยู่กับใจที่เห็นเหตุ เห็นผลเท่านั้นเอง ย่นเข้ามาถึงตัวของเราเองทำไมจิตใจจึงรุ่มร้อน ระส่ำระสายวุ่นวายก็เพราะกิเลส มันแสดงตัวมันมีลวดลายต่างๆแสดงออกมา ผลของมันก็คือความทุกข์เผาลนจิตใจของเรา ก็มีปัญญาเท่านั้นเป็นเครื่องดับไฟ กิเลสตัณหาอาสวะ มีสติมีปัญญามีความเพียร หนุนหลังเข้าไปแก้กันเข้าไป จนเห็นความจริงที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนซึ่งเป็นความจริงล้วนๆอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่ากิเลสอันเป็นของปลอมนั้นเขาหุ้มห่อปิดบังเท่านั้นเองจึงไม่สามารถที่จะ รู้ความจริงได้อย่างเต็มใจ นี่เป็นวาระของเรา ที่จะสั่งสมคุณงามความดีส่งเสริมสติปัญญาให้มีกำลังเพื่อ ปลดเปลื้องตนเอง เพื่อถอดถอนตนเองจากหลุมลึกคือกิเลสอาสวะทั้งหลาย นับตั้งแต่ธาตุแต่ขันธ์เข้าไป มันเป็นหลุมลึกทั้งนั้นถ้าเราไปติดมัน มันเป็นฟืนเป็นไฟไปด้วยกันทั้งนั้นถ้าเราไปติด ถ้าไม่ติดมันก็ไม่เป็น อ้าว อย่างนี้เทศเรื่องของปลอมของจริง ให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณา แก้ไขตนเอง ก็เห็นว่าสมควร เอาเพียงแค่นี้